สวัสดีครับ พวกผม SHIRO MOE GAME อยู่กับน้องเจและคุณเจฟโยและคุณจอนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น combo ตามคำขอที่ชาร์เอสสองหกศูนย์ไฮนิเดล
เสียงเสียง
ฮอน
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
อะไร
แชมป์เก่า Honda Needle พบกับเรออนคอลเอ้ยเครสเรออนเครสห้าหกศูนย์ไฮเทเปอร์ป้อมปราการสูงเหยียดฟ้า
หลบไปฝั่งนี้ดีกว่า
โอเคครับ ขอโทษครับ พอดีจะดูกล้อง
เออถามหน่อยไอ
Ready set 3 2 1 go
ว่าเจแปนไปฮ่องกง
เอ่อของ Japan ฮ่องกงล็อต Japan ส่งออกที่ญี่ปุ่นล็อตฮ่องกงส่งออกฮ่องกงล็อตไทยคือของญี่ปุ่นส่งมาของล็อตเอเชีย แค่นั้นไม่มีอะไรมาก เล่นล็อตไหนได้หมด ขอแค่เป็นของเอเชีย
อืม
อย่าไป hard world ยุโรปพอ
หนึ่งศูนย์
ลงแข่งในไทยไม่ได้นะ ใครนำผมไม่ได้มอง
ฝั่งนู้น
ทำไมเราต้องไปไกล หมด
Ready set 3 2 1 go สามต่อศูนย์
แม่งหัวแทบแตก
เป็นที่สาย สายนี้ก็เริ่มไม่ค่อยโอเคละ
โอเค
อืม
อันนี้ใช้ได้ เป็นที่สาย
บึ้มบัมซัมเบ้
สามศูนย์
ก็เล่นในข่าวไปเลยได้ไม่ต้องมีปัญหา ไม่หมายถึงว่าที่สายเหลืองที่ชุดขาวไง Ready set 3 2 1 go ประการแห่งราชันไม่มีทางแตกได้หรอกต่อม้าก็ติดพลาสติกหนึ่งต่อสามชาเอทได้แต้ม
อ๋อ
กลับสู่วิธีดั้งเดิม
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อ๋อบิดหลุด
ไม่ใส่ดีๆ ไม่ทันลงพื้นเลยหลุดไปแล้ว
แปะแปะเดียวถึงกันหันเลย
หันดิ
อ๋อน้าซื้อสายเพิ่มไปใช่ไหมซื้อแยกเหรอ
ใช่ใช่ ก็มันให้มันถูกแล้ววะ
Ready set 3 2 1 go สามต่อสามคีบฉลามกัดราชสีห์
อาถรรพ์กูนะ
Ready set 3 2 1 go
เรียบร้อย
สองขูดพื้น
สองหกคูณพื้นพอดี
สี่ต่อสามเรออนคริสได้แต้ม three two one go
เอา
ออกก่อน
ไม่ขึ้นไปทั้งตัววะ
มัน อันเนี้ยเมื่อกี้ต้องบอกว่าฟาวล์ครับ มันไปหลุดข้างบน ไม่ได้หลุดข้างล่าง
อ๋อ นับใหม่
ก็ใช่ไงมันหลุดข้างบน
เอ้ยอันนี้ดีไหม
ดีมากครับ Ready set three two one go
ทำไมวะ
เป็นห้าต่อสามอ่ะ
ออกไป
อันเนี้ยดีมากน้ำหนักเพิ่มขึ้นทุกอย่างที่ชูดพิเศษสีขาวทอง
คนรวย
Ready set three two one go เนี่ย
มาขวบไปก่อนเนี่ย
หึ
เมื่อกี้
อะไร
เห็นคาตาเลย
มา
มึงอยู่เงี้ย แล้วมึงดึงปีกมาข้างเงี้ย
อะไร
เนี่ยมึงต้องมึงต้องฝึกอย่างนี้ละตรงๆ
โอเคตรง เมื่อกี้มึงดึงปีกมาเลยมึงใครใครได้แต้มนะครับ
อืม
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว โอเค ต่อไปตาเจ้า
บอกแล้ว
เซตนั้นดี แต่มึงต้องแต่มึงต้องซื้อยกเซตห้ามไปซื้อแยก
สี่
มึงโดนโกงราคา
ไม่บอกแล้ว ราชาไม่ใช่รักกูเนี่ย CX ราชาเลิกกัน
พักเดียวเสียราชามาเมซ่าโอ้โห
นายชอบนาย
เผื่อๆแม่ง
กูไม่เคยคิดเลย
เผื่อๆแม่งเบากว่าริปเปอร์อีก
น่าจะเบากว่าว่ะ
อ่ะ นี่ครับ
ต่อไปนะครับเป็น Phoenix Wing สามหกสามหรือหนึ่ง
นี่ปะ
หนึ่งหกศูนย์แฟตพบกับ Shark เอทสองหกศูนย์ไฮนิเดิล
ครับเหมือนเดิม
อ้าย
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
อืม
เลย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  Ready set three two one go เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่
ไม่เล่นเล่นอันใหม่ไปเลย ไม่เป็นไร
ใช่ มันต้องอย่างนี้เลย
เราเราต้องฝึกพื้นให้ตรงเลย
คือมันอย่างนี้ มันไม่ใช่สายเว้ย
สายมันเอียงได้
สายมันยังไงก็ได้ มันไม่ได้สีขนาดนั้น เพราะมันมีนี่ มันมีนี่รอง แต่อันนั้นอะมึงต้องแบบฟึบแค่นี้เลย แล้วไม่ต้องแบบฟู่อย่างนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องขนาดนั้น แรงพอดี
Ready set three two one go นี่เขาโดนกลับมาวันช้างเอก
นี่มึงยังไม่ตายเหรอ
เอ้า
เอาออกคู่
ฝั่งนู้นออก
มา
ออกคู่
คู่อะไร
ก่อน
มึงออกก่อน
มึงออกก่อน
ขนาดยมพบาลยังมึงไปไม่ได้สี่ต่อศูนย์นั่นมึงเล่นอันนู้นเลย เหลืองขาวนะเล่นให้ลื่นไปไม่เป็นไร
เล่นเหลืองขาวไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมึงก็เอาที่ชุดใหม่แล้วนี่สีสีเทาเนี่ยน่าจะไม่โอเคละ
นี่ ไม่หมายถึงว่าเหลืองเหลืองขาว
ไอ้เหี้ยกูไม่เสียบออกมาเหลืองเสียบขาว
ไม่แต่เหลืองเสียนั้นได้ แต่สีเทาอันนั้นไม่โอเคแล้วเพราะว่ามันมันไปโดนกับ
พวกนู้นนะ
อันเนี้ยมันตรง อันนั้นมันเอียงๆหน่อย
Ready set three two one go อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เชี่ยคุณ
ลงขึ้นลงขึ้นกระโดดกลับ เสียแต้มเดียว
ไม่มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามึงชูดอย่างเงี้ย มึงก็ต้องเอียงมือต่ำแล้วดึงลงงี้ แต่ถ้ามึงขึ้นอย่างเงี้ย มันตามองศาที่ดึงอยู่แล้วไง เข้าใจใช่ปะแต่ถ้ามึงเอียงหรือฝืนฝืนอย่างเงี้ย มึงก็ต้องดึงออกอย่างงี้ พยายามดันอันเนี้ยมาข้างหน้าหน่อย แล้วก็ปรับมุมยืนเอา
Ready set เอ้ย โอ้โห มึงเกินไปเจ็ด three two one go
มันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค เหมือนเดิมดีกว่า
กูบอกแล้วเอียงไปสองมันขูดพื้น
สองหกอะเหมาะกับอะไรไหมเหมาะกับ balance ไม่เหมาะกับ attack บอกเลย
มันมันขูดพื้น
ไม่จริงๆอะมันมันสร้างมาเพื่อ attack เพื่อโคบอลใช่ไหม
อืม
มันเหมาะกับ balance
เป็นเท่าไหร่สามต่อสี่
เหมือนลูกนี้จะเป็นลูกตัดสิน
ช้างเอกช้างเอกจะนำอยู่ Ready set three two one go หกต่อสี่ยังยังยังเอียงได้เจ็ดแต่แบบเมื่อกี้เราเยอะไปมันจะขูดพื้น
ดึงสวย เมื่อกี้ดึงสวยเลยเพราะว่าตรงฟึบพอดี แล้วเอาง่ายๆที่ชูลื่นไม่ต้องออกแรงเยอะแค่ฟึบแค่นี้แค่สั้นออกแรงสั้นกว่าเชือกอีกเชือกกูต้องแบบฟู่แค่ไม่งเหนื่อยสัส
Ready set three two one go ฟาว
รู้เลยมึงไม่ได้ออกแรงเต็ม ถูกไหม
ถูก
ปกติอะทำไมพังล่ะ พวกมึงใส่กันเต็มที่เลย
ไม่ใส่ใส่แรงเต็มได้นะกูอะดึงเต็มนะ แต่ว่าดึงแล้วหยุดอะกูดึงเงี้ย
อืมก็คือง่ายดึงอย่างนี้
เออหยุด ไม่มือมือไม่ใช่สะบัดไปอะถ้าถ้ามือสะบัดอะใช้ได้แค่เชือก
อืม
เนี่ย
ก็ก็อย่างนั้นแหละที่กูบอกว่าพังอะมึงเข้าใจเขาว่าดึงแล้วหยุดไหม
นี่ อย่างนี้ ฝืน ขยับมางี้ มือนี้ไม่ฝืนเอียงนิดหนึ่งดึงงี้ เนี่ย ดึงงี้ง่ายนี่แค่นี้เลย
อันนี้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 ไม่ได้ฝึกชุดเก่งนะฝึกชุดถนอมของ Ready set three two one go เฮียยังไงวะ
ดูทันหรือไม่กูก็ไม่ทัน
ไม่ทันผมผมมองไม่ทันนะผมมองไม่ทันอ่ะอันอันนี้อันนี้ขอไม่นับนับใหม่ <laughs> เชื่อไม่ทันจริง
ก็ไม่ทันนะดิ
กูเห็นกูเห็นทีก็คือเบ็ดกูอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็นู่นไปอยู่นู่นแล้ว
Ready set
อืม
three two one go มันก็จะตีตื้นมาได้วะ
ไม่ defense อะเวลาเล่น defense มันสนุกนะ ไม่รู้เราจะหลุดเมื่อไหร่
อืม
ไอ้สนุกอะ
มันสนุกไงเราลุ้นเราลุ้น
ตื่นเต้นเลย
เราเล่น defense อะเราต้องเป็นเราต้องเป็นคน
อันนี้ ลูกสุดท้ายแล้ว
เป็น
อดทนนะ
ห้าหกเท่าเหรอ ไม่ใช่ห้าหกเหรอ
ห้าหกดิ
ห้าหกดิเจ็ดได้ห้าเอง
เออ
เอา
ได้หก
เองนำอยู่
นำยูใจเย็น Ready set three two one go
แท้ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้ เป็นชัยชนะของ
โอ้โดนหน้าตัวเอง
ฟีนิกวิง
ขาดท่อน
นะครับ ตัวต่อไป ฉันจะก้าวสู่วิถีแห่งอสูร
แล้วกูจะ
Impact Deck 770
ก้าวไปบนมิติแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
นี่ถ้ามีด้วงมาแล้วกูเล่นเลยนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ ต้องด้วงแดงด้วย
หมายถึงดวง
สีสีน้ำเงินไม่เอาเดี๋ยวโดนซ้อม
ดวงมะพร้าวอะนะ
ดวงมะพร้าว
อ่ะ Impact Deck
ซึ่งมันเป็นดวงมะพร้าวเปล่าวะ
โอ้ยอันดวงขี้
เสียชื่อหมดไอ้สัส
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์
ดวงมะพร้าวเหี้ย
เขาตกกูไปเลยเจ็ดเจ็ดศูนย์
สรุปแล้วเขาบอกเป็นดวงมะพร้าวเปล่าวะ
W T 2 1 go
เออก็
เออ กลับมาตั้งได้ไงวะ
ขี้มากระโดดตั้งเฉยเออถ้าไม่เสียแรงต้นอะแม่งเผลอๆแม่งอิมแพคเดแท้ด้วย
น่าจะเป็น เมื่อกี้ตกใจโดดตั้งแตกแตกแตก
ลองไม่ต้องใส่แรงๆลองชูดแค่ชึบแค่เนี้ย
อืม
อย่าโดนมาทางนี้ นะ
T two one go
โอ้ยแค่นี้ก็สบายแล้วเนี่ยแค่นี้ก็แรง ปรับมุมชูดเอาแบบนิดๆองศานิดนึงหรืองี้งี้งี้อะไรเงี้ย
ปรับปรับองศาข้างนี้ไปด้วยนะ ไม่ใช่ข้างเดียวนะ
ไม่เอานะ
อย่างนี้ T two one go
เที่ยวเดือ เยอะอะ
Extreme Light สวยมากแต่โดนยางปัด
ห้าห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ภูสวัสดิ์
เหมือนจะได้เหมือนจะได้เล่นต่อ
T two one go
เจ็ดเจ็ดศูนย์ขูดขูดเลย
ขูด ขูดชัดมาก
เย่
คือคือไม่ขูดอาจจะชนะเลยครับ
แบบเสียง
เหมือนแบบพยายามจะขึ้นเอ็กตีไม่ได้อะไรเงี้ย
ไอ้น่าจะไอ้ติ่งเนี่ย T two one go สามต่อห้าเอ้ยซื้อน้ำอัดลมไหมล่ะพี่เลี้ยง
เอาปะ
ตามปิดแล้วมั้ง
ปิดหรือยังแค่นั้น
เอาไงอะแล้วแต่มองหน้า ไม่กิน โอเค Ready set three two one go ออกออก
ชนะเลย
เอาไปแต้ม
ชนะ ไม่ก็คือเบิร์ดนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไออะไรนะมันยังไม่หลุด
อืมเชิญพักสายครับ
ตัวต่อไปเป็น Fox Rush Jackal ใช่ปะ Fox Blood ขอเรียกบัตรเลยแล้วกันนะ Fox Blood Jackal 160 Hexa
โอ้
ป๊อก
ถ้าเจอหมาป่าแล้วพูด Fox
วอ ฟักยู
T 2 1 go สองศูนย์ critical hit ดอกแรกเลยเหรอ
โอ้โห
Three two one go วัด stamina ไม่ได้จริงๆเพกเดสองศูนย์ three two one go
โอ้โหครูพักรักจำเดี๋ยวก็หมดแรงซะเองหรอก
ไม่แต่เอาแรงไม่ได้เลยนะ ตัวนี้
อืม
three two one go แต่อันเนี้ยน่าจะหมดแรงเอง
ไปฉบับครูพักรักจำซะแล้วกระโดดข้ามเอกทีมไลน์
สองหนึ่ง three two one go
สามดิ
ถามว่าอะไรนะ
ดอกดอกแรกพี่เบิร์ดฟินิชไง
อ๋อสามโทษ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 สามหนึ่งสามหนึ่ง
อืมเรียบร้อย EMS จากกรุงเทพกี่วันนะ
วันเดียว
วันเดียวใช่ไหมงั้นก็น่าจะ
อืมมันต้องดูว่ามึงอ๋อ EMS เหรอปอนอ
สี่หนึ่ง
กูตีให้สองวันมึงสั่งถึก
คนเดียวก็ได้
สั่งดึก
three two one go มันเพิ่งสั่งตอนนี้
ส่งพรุ่งนี้
ก็ส่งพรุ่งนี้ก็ต้องอีกวันถึงไง ของแพ้แล้วปะ
ใช่หา
แพ้แล้วครับ ตัวต่อไป
นู่น
ตัวท้ายแล้วใครใครลงอ่ะ
ตัวอะไร
เอาเลย
อ่าได้เลย
ฉันกำลัง
เล่นบ้าง
เดล
ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวสุดท้ายเวเวฟเจ็ดหกศูนย์โลโอ๊ก
ระวังหน้ากันให้ดี
เหี้ยเอ้ยเอ้า
Ready set three two one go บิดจะรับ บิดจะรับไหวเปล่าแรงมากเลยเอ้า
ไม่ใช่มันมากระแทกหน้านะเว้ย
ไม่ เมื่อกี้กูไม่ได้คิดไว้ภาพนี้ กูคิด กูคิด
ไม่มันอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเล่นอย่างเงี้ยต้องมีคนใดคนหนึ่งอะ
กูคิดว่าบิดกูกระจายเมื่อกี้ <laughs> three two one go
ชนน่ากลัวมาก
สามแต้มอะสามสอง
สามสอง
เป็นเกิร์ลฟอกบัตแต่ว่าเหนื่อยนะเวลาชุด
สูงได้ไม่เกินกี่เซนนะสามสิบป่ะ
อืม
มา three two one go
เจ็ดเค
เจอวานกระโดดใส่หัว หมาป่าก็หมาป่าเถอะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วบานหนักกว่า
เฮ้ย
อืม
ร้านใหญ่ยังไงวะ มีกลุ่มไลน์ด้วย
อืมพักเดียวเข้ากลุ่มไลน์ไปเจอเว็บพนัน
เย้
สามเท่า
อะไรวะ จับฉลากรอของถึงจะแจกที่ชุดมือหนึ่งฟรีหมดครับ
three two one go
ผมบอกแล้วว่า
มีคนสะดุ้งมีคนสะดุ้ง
ผมบอกว่าระวังหัวด้วยนะ
เยี่ยดีดตัวอย่างไวก็ปุ๊บกลางเอ็นอเลยดีดตัวปุ๊บเลย
เฉีย
สามสามเลยนะ
กูกลัวเนี่ย
three two one go
ว่า stamina กับวานไม่ได้
Ready set three two one go
ลงที่ดีซะด้วย
เฮ้ยจับทำไม่ทัน
อุ้ยเหี้ย
เป็นไงฮะสี่ต่อสามอยู่นะฮะ
โอ้โห ดีนะตรงนี้อะดีไม่ตรงนี้อะ
เก็บไปก่อน
ปิดเลย
ไม่ กูกลัวนี่ไปขู่กับเบสแล้วว่ายู three two one go
ครูพักแล้วจำเฉยเรียนแบบคาสมิเบิร์ดไปแล้ว
เฮ้ยรีบจับเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเคห้าต่อสาม
มันกี้ไม่ checking เฉย
ตาเริ่มเบลอร์แล้ว three two one go เสียงแน่นดีเนาะที่ตอนนี้เริ่มพูดเบาลงไม่ใช่นะ ดึกแล้ว
ยังไงก็ต้องเล่นแบบ stamina balance ยืนล้วนไม่ไหว
หกต่อสาม
อืมมันเป็น attack กันเนาะ
three two one go เอาวานไม่ออก
เออเออเออขอสักแต้มนึง
สี่ต่อหก อันนี้จะย้ำจะย้ำวานออกสองให้ได้เลย
เหนื่อย เหนื่อยจังวะ
three two one go
เฮ้ย
เฮ้ย แพ้นี่หว่า
เฮ้ย Critical Strike
โยโหคิดเข้าคิดเข้าคิดเข้าเฮียโต
เกรส
ผู้ชนะได้แก่ Fox Blood แจ็คเกิล160 Hexa นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า